เร็วมายืนกันแล้ว
มาแล้วใจหน่อยโอ้โหจะสูงแค่นี้เอง
หันซ้ายไปแล้วก็เดิบกระดึบกระดึบกระดึบไปหันซ้ายไป
หลบทางหน่อยครับผม
ขาเบิร์ดไม่กันลงไปข้างล่างแล้ว เอาละครับนี่คือรายการตกตูด
เสียงดังอยู่นะ
The Series
ตกตึก
อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตกเขาแล้วเนี่ย
แต่ไม่ใช่ตึก
ตก
อันนี้ตก
อันนี้การไปตกเขา
เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดที่มีชื่อว่า slasher นะฮะโหมดการไล่ล่า
ครับ มันเป็นยังไงฮะ slasher
เป็นแบบเป็นไงวะ
อะไรวะ
แค่นี้ก็รู้เรื่องกันเหรอพี่เบิร์ดทำไมพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
อ้าวเฮ้ย
โอ๊ย
กลับ
รอดรอดกูรอ
เดี๋ยวอย่าลงไปไกลลงไปไกลไหลโอ้ยตายห่าแล้ว
ด
อู้เรากลางร่มด้วยอู้
อันนี้ไม่ใจไหลนี่ไส้ไหล
พี่กิตกลางลงเลย
เฮ้ย เฮ้ย ตัวก็
อยู่ไหนกันวะ
ลงไม่ดีแล้ว
ใจไหล
เอาวะ
ใจไหล
ไหล
ใจไหล
ใจไหล
ไปเลยวะ
ว่ะอ้วเอือ
ใจไหลเรียบร้อย เฮ้ยไหลวะเอ้ยไหลวะ
เอืออะ เอือ slasher นี่นะมีกฎกติกาอยู่ว่าจะแบ่งคนเป็น slasher นี่เป็นแค่คนเดียวนะครับอีก3คนนี่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับ
โอ้โห
โดยที่ slasher เนี่ยเขาจะมี shotgun นะฮะ
โอ้โห
โอ้
คนที่ต้องหนีเนี่ยมีแค่ไฟฉาย <laughs> ถ้าเกิดว่า slasher ไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ภายใน3นาทีเนี่ยพวกคนที่หนีเขาจะมี
เออ
ช็อตกันแทน
shotgun กลับมายิง <laughs> การนับคะแนนนะคนที่เป็น slasher ถ้าเกิดว่าสามารถชนะในรอบนั้นได้จะได้ไป3คะแนนเลยนะฮะ
โอ้
อื
โอ้ ส่วนถ้าแพ้เนี่ยคนที่หนีเขาจะได้แบ่งไปคนละ1คะแนนนะครับ
ม เฮ้ย
ใครเป็นล่ะเนี่ย
อันนี้รอบแรกพี่ไม้เป็น <laughs> เดี๋ยว
มาไหมไป
หน้ากากอะไรเนี่ย ง้อ
มา
มากับไฟฉายคู่ใจ
ทำไมเหมือนเล่นเกม horror
รวมกันเรา
มันเหมือน
เออ
อยู่นะเอาจริงนะ
โอ้
นั่นไง
โอ้โห
โหใครดับไฟวะ
ไฟมันดับแบบ เห็นอะไรอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อยู่ด้วย
ตกใจใครวะใครวะ
ตกใจ
ใครวะใครวะ
เฮ้ยอยู่ได้รอด้วย
เฮ้ย
อุ้ยใคร
รอด้วยรอด้วย เอ้าที่ป่าแล้วพี่กิตขวา
ตายเฉย
F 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 F
พี่กิตอยู่ไหนพี่กิต
เฮ้ยอยู่ F เอกไปไหนวะ
อยู่ไหน
แต่ผมไม่รู้พี่กิตไหนเนี่ย พี่กิต
เฮ้ยอย่ากลัวอย่า
ลาก่อนแล้ว เฮ้ยพี่กิตส่องไงผมส่อง พี่กิตผมส่องไงพี่กิตผมส่องไงตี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 เออ ส่องไฟให้ตีด้วย
แม่งไม่ได้คุ้มเลย slasher เนี่ย โอ้
ว่าเบิร์ดโดนก่อนแรกเลยอะ เต็มหลัง
อยู่ดีๆก็โดนยิง
เอาพี่กิตเป็นละชิบหายแล้วจังหวะนี้
เอาว่ะ ต้องไปตบแล้วแหละ
หายแล้วอุ้ยโอ้
ไอ้ลุมสามทางมันต้องตายแน่นอน
ตกใจ ไฟมันดับเลยเอ้ย
โอ้ย
ตกใจ พี่เบิร์ดระวังหลังด้วยดิ
เฮ้ย
ตกใจ
โอ้โหกูตกใจ
ไอ้เอา สามคน หายหลบหลบหลบอย่าเปิดไฟฉายเปิดไฟฉายนี่ไม่เห็น
แล้วมาเปิดไฟที่มันสว่างทำไมวะ
เนียนนี่เนียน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 
ทำไมดีวะ
อยู่ไหนวะ
ถ้ามันมายิงนี่แบบตายสามเลยมาแล้ว
ไหนอะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรวะ
อ้าว อะไร
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเสร็จเนี่ย
ย เฮ้ย
เอาปืนตัวก็ไม่ได้โถ่เอ้ย
<laughs>
โอ้ซาเก็บได้สอง
โอ้
แล้วใครจะเป็น
ใครฆ่าแต่คนนั้นจะได้เป็น
แล้วคนเป็น slasher นี่แม่งเหนียเปรียบ
เฮ้ย
อาจารย์เอ๋
เฮ้ย ใครอะตีกันเองกันเลย
อยากอีก
หนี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 3 นาทีเราถ่วงได้ 3 นาทีเนี่ย
กลัวพวกกันเองอะเนี่ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยมาแล้ว
เออ เออโอ้
โอ้ยตายแล้วคนหนึ่ง
ตาย โอ้ พี่กิต ชิบหายแล้วพี่กิต อ้าวจัดเอือไอ้เอือไอ้
เฮ้ย นี่หลังเสาเอาหลังเสาเฮ้ยมันหนีไว้มันหนี
เอือ เอือ ทำไม slasher หนี
หนีแล้วยิงดิวะ เอาวะ HEARTROCKER เอามาเจอกันดีกว่ามา
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรผมไม่อยู่แล้วเฮ้ยไอ้
กระเด็นเลย กระเด็นเลย
โอ
โอ้ถ้ามีระเบิดจะปาระเบิดแม่งเลย
้
โอ้ผมใน carry บอกเลย
แครี่อะไร assassin นะชัดนี่ไฟฉายมันแรงจังวะนี่กูตบ
carry
ไปฉายตีบวก
อู้ชิบหายแล้วผมเป็น
เอาวะ
เอาเอกเป็น
เบรกเป็นวะ
เอ้ยไม่ได้แดกผมบอกเลย
บวกเลยวะ
ไปดับไปแล้วอ่ะ
ตกลง slasher หรืออะไรที่มันเป็น hunter กันแน่วะเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
ใครกันแน่เนี่ยอย่าอย่า
เฮ้ย
เอาอะไรอ่ะ
ตายเลย
ทำไมมันไม่ตายอะ
เอกตายเฉยอ่ะ
กระสุนแบบ shotgun ยิงไปแบบไม่สะทกสะท้าน เอาไฟฉายมาทุบทีเดียวปิวเลย โอ้ด่านแรกแบบพี่เบิร์ดก็ปาไปแล้ว4 คะแนนอ่ะผม3พี่กิตก็3พี่ไม้2
อะไรวะ
นี่ไงข้างหลังไง
กูเป็น
ลาวันเนี่ย
slasher สองรอบนี่คือเจ๊งเลยนะเว้ย
เปลี่ยนหน้ากากได้ไหมเนี่ย
เปลี่ยนได้
เนี่ยน่ารักเนี่ย
น่ารักแล้วเนี่ยอันนี้ดีกว่า
เนี่ยดีฟันหล่อด้วยเนี่ย
โอเค
มันล็อก
โอเคโอเคน่ารักกันน่ารักวะโอ้ยฝนตกฝนก็ตกไฟก็ดับ
กางเกงโคตรฮิปเตอร์โดดลงน้ำตายเลยได้ไหมอยู่ไหนกันน่ะ
โอ้
ฮะอยู่บนเรือ
อยู่บนเรือนี่แหละ
อยู่รู้อะไรอยู่บนเรืออยู่ไหนกันเนี่ย ชิบหายแล้วช่วยได้เยอะเลยพี่เบิร์ด
ครับ
พี่เบิร์ดผมเห็นพี่เบิร์ดแล้ว
กันนะ
พี่เบิร์ดอยู่ในเรือ
โอเคไม่ได้ช่วยประโยชน์ไม่ได้มีประโยชน์ <laughs> กูเห็นนะเบิร์ดกูเห็นนะเบิร์ดน่ะเดินข้างหลังน่ะ
ฝ่ายแล้วพี่กิตไปก่อนเพื่อนเลยเหรอ
เอาว่ะ
ไม่เห็นมาเมื่อมากันย่องๆปุ๊บกำลังจะเดินหนีเลย
พี่เบิร์ด slasher ต้องระวังนะอย่าลืมว่าไฟฉายนี่ทุบทีเดียวนี่คอหน้ายู่เลยนะเนี่ย
เออ <laughs>
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นพี่ไม้อะนะ
อะไรไหน
พี่ไม้ใช่ปะ
อยู่ไหนล่ะมึงเห็นตรงไหนล่ะ
พี่ไม้มันอยู่ข้างหลังอะ
หลังอะไรวะ
หลังพี่ไม้เนี่ย
อ๋อกูเอง
พี่
<laughs> ทำไม
ไม้รวมกันเราอยู่
รวมกันเราอยู่ดิ
พี่เบิร์ดพี่ไม้อยู่นี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
อยู่บนหออยู่บนหออยู่บนหอ
ไหนกันวะ
เบิร์ดออกมาข้างนอกดิเบิร์ดข้างนอกอ่ะเบิร์ดข้างนอกอ่ะเจอกันดีกว่าตัวตัวล่ะ19 วิว่ะ
นอกไหนวะ
เฮ้ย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 พี่เบิร์ด
อะไรอ่ะ
พี่ไม้ผมเจอแล้วพี่ไม้12 นาฬิกา
12 วิเนี่ยจะได้ปืนแล้ว
2 นาฬิกาจะได้ปืนแล้วคุณจะได้ปืนแล้วคุณจะได้ปืนแล้วคุณจะได้ปืนแล้วไป
เอาแล้วอีก
คดีพลิกคดีพลิก
เอา เอา
พี่เบิร์ด
ผีหายแล้ว
พี่ไม้ผมเห็นพี่เบิร์ดอยู่ข้างล่างนั่นน่ะลงไปดิ
ตรงไหน
เนี่ย ตรงเนี้ยชั้นเนี้ยผมเห็นเนี่ยมันคุ้นๆอยู่แถวเนี้ย
มีคุ้นๆด้วยนะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
อยู่เฉยไม่ได้นะเนี่ย
พี่เบิร์ด
เอา เรียบร้อยแล้ว
โอ้ไง carry
โอ้อะไรวะ
โอ้แครี่เหรอ
carry บอกแล้วโอ้ชิบหายเอ้ากูเป็น slasher นี่หว่าทีนี้
มึงฆ่า
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
แน่นอน ผมเนี่ยมือฉมังเฮ้ย slasher เขามี machete ด้วย อ้
มีด้วยเหรอ
มีมีดเหรอ
าว
เฮ้ยไม่มี
machete อ้าวงานนี้
เฮ้ยมันเอามีดมาเฉาะได้นะเว้ย
ชิบหายแล้ว
<laughs> มีดเนี่ยง่าย easy shotgun เนี่ยไม่ต้องใช้หรอกอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ไม่
กันหรือเปล่า
ผมเปล่า
เฮ้ยใครโดดลงน้ำวะ
อยู่ด้วยกันหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงเรานี่ไง
อะไรกันวะโอ้โห
พี่กิต โดนโดนโดนอยู่ในการพี่ไม้พี่ไม้
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
แล้วไม่อยู่สักผ้าอยู่
เฮ้ยอย่าให้เอกได้2 คะแนนด้วย
ใครวะ ใครวะจ้าเฮ้ยตีเอาจ้าจ้าโอ้จ้านี่
เอา
ไหนนาน
โอ
ทำไมมันฟัน้ยากจังวะฟันโคตร
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมมาก
ยากเลย
อยู่ดีๆก็พุ่งมาโอ้
เบิร์ด เยี่ยมมาก
ตกใจ
เอาบอกว่าเป็น slasher อีกแล้ว
ตกน้ำได้หรอวะตกน้ำตาย
ตกไฟไม่น้ำตกน้ำไม่ไล่
ต้องหาพวกมันให้เจอ น้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ตกน้ำไม่ได้
ตก
กูเห็นแล้วไอ้
ไม่ได้ตกใจ อุ้ยอุ้ยอ๋อเฮ้ยมาพี่ไม้
เอาเอกเสร็จแล้วเว้ย
ไข่แม่งหนีลงไปข้างล่างแล้วไอ้สัตว์
พี่เบิร์ดทำไมไม่ยิงพี่ไม้อะยิงผมทำไมเนี่ยชิบหาย
วะ
ไอ้ไหมแม่งหนีรอดเฉยเลย
ตกใจแล้ววะเอาเมื่อกี้ slasher หรือทำไมวะ
พี่เบิร์ดใบให้ อยู่ห้องเครื่องอยู่ห้องเครื่อง
โอ้ยเม
ทุกคนหนี
ที่ไหนวะ
แบบหนี
ขึ้นยังไงวะขึ้นยังไงวะ
เหมือนชีพจรลงขาไม่รู้จะเดินไปไหนเดินไปทั่วเลยเนี่ย
9 วิ 6 วิ
5 4 3 2คดีพลิก
I'm coming
คดีพลิก โอ้
โ
หลบแล้ว
ย
อเค
เอาว่ะ 2-1ว่ะ
หายแล้ว
เฮ้ย
โอ้โอ้
สู้อะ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 
อัดเอื้อ
สู้อะเรียบร้อย
สองดาวผ่านไปสรุปคะแนนสรุปคะแนน
สองด่านผ่านไปนะคะแนนที่ได้คือพี่กิตนะครับ6คะแนนนะครับพี่ไม้ก็6ผมก็6อ้าวพี่เบิร์ดก็6อ้าว6กันหมดเลยชิบหาย
เอาชิบหายหกหมดเลย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
อีกรอบแล้วแหละ
รอบนี้คนที่ฆ่า slasher ได้จะได้1คะแนนถ้า slasher ฆ่าได้ทั้งหมดก็ได้3คะแนนเหมือนกัน
แล้วที่เหลือไม่ได้
ที่เหลือไม่ได้ <laughs> มันจะได้ไม่หลบกัน
ที่ 4ครับผม Human
Human
หิวเหม็น
Human
เฮ้ย
อะไรเหม็นนะ
หิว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 เหม็น
หิวโก้เหรอ
หิว
เด็กคล้ายๆคิวโก้
ก็พยายาม
หน้าหมามาเลยอ่ะ
ยังไงเราก็ต้องไปพร้อมกันเว้ยไม่งั้นโดนฆ่าวัน by วัน
เออ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวมองอะไรไม่เห็น
โคตรมืด
โอ้ยมืด
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห
เลยเหรอ
โคตรมืดเลย
ไอ้เหี้ย
นี่จะมืดขนาดนี้ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้มืดจัดอ่ะ
กูมองอะไรไม่เห็นเลยคืออะไร
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยใครอะใคร
ผม
เขา
ใช่ไหมโอเค
เองเขาอยู่นี่อยู่นี่พี่
เฮ้ยอุ้ยนั่นไง
โอเค
เอาอะ
งั้นต้องให้คนนึงเปิดไฟฉายคือมันมองไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ยต้องมีมองหลังคนหนึ่งก่อนผมดูหลังให้
เสียวว่ะโอ้แม่งเสียวยิ่งกว่าด่านไหนๆ
มันมืดอะไรขนาดนี้เนี่ย
มันมืดจนมองไม่เห็น
นี่ อ้าวไปไหนกันแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไหนอะ
นี่ครับ
โอ้ตกใจ
ข้าพเจ้าจะบอกว่าข้าพเจ้ายืนนิ่งๆเพราะข้าพเจ้ามองไม่เห็นเลย
เอางี้
โอ้มันมืดเกินไปปะเนี่ย
ถ้าเจอแล้วพี่เบิร์ดส่องนะเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปทุบ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคส่องหลังให้ไปข้างหน้าไป
กูจะปิดไฟ
เฮ้ยนี่ไง โอ้ยเฮ้ยไหน
เฮ้ย ยิง
อยู่ไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไปวะ
ไหนอะ ในนั้นเหรอโอ้ในนั้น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 ไอ้เนี่ย
ไปปิดไฟ
ไอ้เนี่ย
ตาย
ใครตาย
เอ้าใครฆ่า
ใครฆ่าเหรอ
โอ้
ใครเป็นคนฆ่า
ไม่รู้
พี่ไม้ฆ่าได้หนึ่งผมฆ่า ผมฆ่าหนึ่งเอ้าผมได้ดิคะแนนเนี่ย
อ้าว
เออพี่
เอาเอกได้
อ้าว อ้าวอ้าว
ฆ่าเบิร์ดส่วนเอกฆ่าพี่
ยิบหายแล้ว
เฮ้ยผมไม่อยากเป็น slasher แล้วนั้นไม่มีแสงไฟอ่ะ
มันมืดตึ๊ดตื้อเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันเปิดไฟในไอ้นี่ได้ปะ
มืดแบบ
ลองดูดิพี่ก็ไม่เคยเปิดว่ะ
เนี่ย
จอดำอ่ะ
shotgun มันมีไฟฉายมาให้เปิดไงอ่ะ
เมื่อกี้มืดมากไม่รู้เปิดยังไง
ผ่ายละ โคตรมืด
เราเอง
นี่ไง
อย่าตกใจ
นี่ไง
เฮ้ยเอกมันเปิดไฟได้แล้ว
เอกเปิดได้เหรอ
นี่ไง เสร็
ไอ้บ้า
จต้องค่อยๆ stealth
กูเห็นใครเปิดไฟแวบๆ
เฮ้ยต้องเปิดไฟสองดวงที่พวกเรานะถ้าเกิดดวงเดียวนี่ไม่ใช่นะ
เออมาดิอยู่ไหนอะ
เปิดลูกเดียวไม่ใช่ด้วยนะ
ไอ้สัตว์
กูอยู่นิ่งๆนะกูจะไม่ไปไหน
เอา ปิดไฟก่อนทำไมเข้าไป
เปิดไฟกันหรือยังเปิดไฟกันหรือยัง
ไอ้เบิร์ดอยู่นิ่งๆว่ะ
อ๋อรู้แล้วจะรู้แล้วจะเดินตามทางยังไง
โอ้โหจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เอายังอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ย
ที่เหลือก็ลุ้นเอา
หายละจ้าเอ๋
เฮ้ยโอ้ยเสียวว่ะ
ทำไมไปไหนวะตะกี้อยู่ด้วยกันแท้
ใครอยู่ใครอยู่แถวนี้ใคร
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยรอด้วยใครถือไฟฉายน่ะ
เอาคุณอยู่เขาไม่เหรอ
เออ
เริ่มกลัวกันเองก็ว่ะ
งงกันแล้วเยี่ยงงแล้วว่ะ
หายละหายละหายละอยู่ไหนกันน่ะ
กลัวกันเอง <laughs> ไม่บอก
บอกมา
เอา
บอกก็ตายดิ
เฮ้ยตกใจปะเบิร์ดโถ่
อะไรวะแล้ววิ่งมาทำผือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชิบหาย1 นาทีเวลแล้วเวลแล้วเวลแล้วฮัลโหล
เฮ้ยเอกเราไม่ได้เปิดไฟนะ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอเลยนะ
เฮ้ยข้างหน้าเปิดไฟข้างหน้าเปิดไฟนี่ข้างหน้าเปิดไฟ
ไอเอกนี่หว่า
ไหนอะอยู่ไหนกันเนี่ย
หลบแอบอยู่หลบ
อยู่ไหน
เฮ้ย
แอบอยู่
กันเนี่ยชิบหายแล้วเวลาจะหมดแล้ว
6 วิแล้ว
เวลาจะกูจะหมดแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยนี่เฮ้ย
เฮ้ย กูเห็นใครเฮ้ยก็ได้
เฮ้ยอ้าอย่า
เออ
เอานี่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 เอาชิบหายแล้ว
อ้าวตาย
เอกมันเดิน ไม่เฉยเลยว่ะ
บวกว่า
ผมฆ่าใครเมื่อกี้
เขา
อาเบิร์ด
โอ้
โอ้อะไรวะ
พี่กิตได้เหรอ
ได้กันแดดว่ะ
หายละ งานเข้า
เขาจะไม่ยอมโดดตึก
ตอนนี้กี่คะแนนแล้วกี่คะแนนแล้ว
เขาจะไม่ยอมโดดตึก
มืดจนไม่เห็นอะไรเลย
ต้องเปิดไฟเท่านั้น
ตายแล้ว
แล้วเปิดไฟมันก็เฮ้ยรู้ว่าใครมาไงแล้วแบบต้องลุ้นเอาเพื่อนหรือว่า slasher
โอ
ดูมืดดิ
หาย้ละ
โอ้โหมืด
มันมืดซะแบบ
ใครอยู่ข้างนอกใครอยู่ข้างนอกไอ้เบิร์ดอยู่ไหนอะ
ฮะ
เบิร์ดอยู่ไหน
ไม่บอก
มึงก็ไม่บอกนะ
ไม่บอก พวกเดียวกันก็ไม่บอกแหละ
พูดเดียวกันก็ไม่บอก
อะไร
เฮ้ยตกใจเฮ้ยในนี้เนียนไหม
เนียนนะ
เฮ้ยผมว่าเนียนนะตรงเนี้ย
มันมืดมากนะถ้าปิดไฟนี่เนียนเลยนะ
เนียนนี่ไงเดี๋ยวก็รอพี่กิตมาแล้วค่อยลุมกระทืบ
เอา
เฮ้ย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 พี่ไม้ได้ยินเสียงตีน
ไหนวะ
พี่ไม้ได้ยินเสียงตีน
เอาไงเราทำไงอะ
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะ
ไหนไหนวะ
เสียงเอาเสียงพี่ไม้เหรอ
เอา
อะไรของมึงวะอะไร
อะไรวะ
ได้ยินจริงๆนะเนี่ย
ไอ้เบิร์ดเอาไปลองไหนแล้ววะ
ฮะ
พี่กิตไม่เจอพี่เบิร์ดเลยเหรอ
ไม่เจอเลย
ไอ้เบิร์ดนี่เดินตลอนเล่นเลยนะ
กิน
พี่เบิร์ดมีตัวตนปะเนี่ย
คนไรตัวตน
โอ๊ยนั่นเนี่ยโอ๊ย
อุ้ยยังไง
ตลบหลังตลบหลัง
ข้างนอก
เออเอา
ไอ้มองไม่เห็น
โอ้
เบิร์ดเป็น
โอ้โคตร
เออ
ต่อไป
stealth อ่ะ
Come on man
อันนี้พวกเราใช่ไหมโอเคโอเค
เดี๋ยว
คิดดีแล้วใช่ไหมที่จะเปิดไฟฉายแล้ว
จะเอ๋
จะเอ๋อะไรวะเฮ้ย
เดินอย่างนี้ผมว่าพี่เบิร์ดต้องมาจากทางนี้แหละเดี๋ยวก็มา
เขาไม่เปิดไฟเลยนะ
พี่เบิร์ดต้องเปิดไฟแล้วไม่เปิดจะมองผมเห็นได้ไงเนี่ย
ใช่เปล่า จะเอ๋
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๋ไหนอะเอ๋ไหน
อะไรอะ ไหน
จะเอ๋
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยกูเห็นแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นอะไรอะ
เฮ้ย กูเห็นแล้วนะ
หายละ ชิบหายละ
เห็นไหนอะดูหน้าดูหลังกัน
หายละปิดไฟไว้ปิดไฟ
ยังไงดียังไงดี
กูมืดก่อนละขออยู่ในโลก
กูอยู่เฉยๆแล้วกัน
ทางไหนล่ะทางนู้นน่ะ
หลบกูหลบมาแล้ว
มืด
เฮ้ยอย่าเปิดไฟดิ
คิดถูกแล้วเหรอเปิดไฟอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปะเบิดมาแล้วทำมาเบี้ยทำมาเบี้ย
เฮ้ย ทางไหนทางไหนอะ
อยู่ไหน
ดู
ทำมาเกี้ยเอา
มันหลอนไปแล้ว
พี่ไม้หนีพี่ไม้หนีไม่ดีพี่ไม้
ใครโดนวะ
พี่ไม้ยิงเออนั่นแหละอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไป
โอ้อุตส่าห์ตลบหลังแล้วเจียว อะไรวะ
เอาว่ะปิดท้ายว่ะ
ก็สี่รอบไง
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วก็
รอบนี้รอบสุดท้ายเพราะว่ามันคะแนนมันเสมอกันไง
คะแนนตอนนี้มันผมพี่ไม้พี่เบิร์ดเนี่ยเฮ้ยมันคะแนนเท่ากันหมดเลยนี่หว่า <laughs> ชิบหาย
เอา
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
คะแนนเท่ากันหมดเลยเดี๋ยว
โอ้ชิบหายแล้ว
ต้องมาสรุปกัน
แสดงว่าใคร
อันนี้
ตอนเนี้ย
ฆ่าเราได้นี่ก็ไอ้นั่นนี่หว่า
คือ รอบเนี้ยถ้าใครฆ่าพี่ไม้ได้ก็ชนะไปเลย
อีก3คนลวก
อีก3คนร่วม
สามคนโดด
แต่ถ้า
แล้ว
เหรอวะ
ฉันฆ่าได้ฉันก็ชนะคนเดียว
ถูกต้องเสียงเท้าใครวะ
เอ้าแล้วพวกเราอยู่ไหนหายไปไหนกันหมดวะ
อ้าวโชคดี
เอ้ากูก็คนเดียวอีกแล้วเนี่ย
เอไม่กี
เสียงอะไรอะ
โอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยอันตรายนะเว้ย
ใครเปิดกระพริบกระพริบใส่หน้าวะเนี่ย ใครกันแน่เนี่ยคนหรือผี
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ได้ปืนแล้วเนี่ย
เออว่ะ
ที่หมายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้เฮ้ยพี่ไม้เฮ้ยเจ็บโอ้เจ็บ นี่ไงนี่ไปไหนไปอ้า
เอาเอกโดนแล้วก่อนเลยอ่ะ เอาชิบหายแล้ว
พี่เบิร์ดฆ่าพี่ไม้ทีผมคิดเดี๋ยวนี้แล้ว
เฮ้ย
เอาเรียบร้อยป่ะเบิร์ด
ทุกคน7คะแนนยกเว้นพี่ไม้8คะแนน
อ้าว
เอา
ทำไม
แม่เจ้า
ได้ไงวะ โอ
วะ
้
แล้วกูฆ่าไปเพื่ออะไร
โอ้
แล้วก็ท่านผู้ชม
อุ้ย
ผู้ต้องหา3คนนะครับที่จะโดดลงไปนะครับประหารชีวิตสำหรับใครที่วิ่งช้ารังทายนะครับเราทำการ
โคตรโหดเลย
นี่แอบได้ยิงอยู่เลยคอมมิวนิสต์
เปิด F ด้วย F
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคนับ1 2 3นะครับ
อ้าว
เดี๋ยว
โอเค1 2 3
โอ้โหพี่มาพี่
ไปก่อนเลย
ไปกูเลย
เปิดอีกที
เออ
กูตายด้วยเฉย
เออ
What is going on?